สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น่าเอ็นดู น้องดิน ยิ่งโตยิ่งหล่อ แปลงร่างเป็นนักบิน เอาใจป๊าป๊ากัปตัน น้องดิน ลูกชายเอกและกัปตัน ขึ้นแท่นซุปตาตัวน้อยอีกหนึ่งคน มีพี่ๆแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากสำหรับน้องดิน ลูกชายสุดที่รักของเอก บุษกร กับกัปตัน ภูทะเนศ วัยสี่ขวบ นับวันยิ่งโตยิ่งหล่อ ได้ความหน้าตาดีจากคุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆ มีเสน่ห์ ใครเห็นก็พากันหลงรัก ล่าสุดคุณแม่เอกออกมาเผยภาพลูกชายน้องดิน แปลงร่างเป็นนักบินเอาใจป๊าป๊ากัปตัน บอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดู พร้อมข้อความว่า เต้าน้องนักบินรบ เอ็นดูความเข้มค่ะ เมื่อท็อปกันหนังโปรดตลอดกาลของป๊าป๊าภูทำเอาภาคต่อหายไปเกือบ สี่สิบ ปีป๊าป๊าต้องพาพี่ดินมาศึกษาเรื่องเครื่องบินรบสักหน่อย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ